สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการลงพื้นที่เกาะลิบงนะครับ เกาะลิบงเนี่ยอยู่เป็นตำบลเกาะลิบง แล้วก็อยู่ที่อำเภอกันตรังนะครับ จังหวัดตรัง ก็วันที่เราไปเนี่ยเราก็จะไปกันมีนักเรียน สิบหก คนครับ นักเรียน สิบหก คน แล้วก็กับอาจารย์ พวกอาจารย์ อาจารย์ก็พาพี่เดือนไปคนหนึ่งนะ พี่เดือน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านอีกคนหนึ่งนะ ก็รวมรวมนักเรียนแล้วก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด คนนะครับ วันเดินทางวันแรกเลยนะครับ ก็ตื่นตั้งแต่เช้าเนาะ แต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มารอกันที่หอ หอพัก แล้วก็รถออกเนี่ย พอรถออกมานะ เราไปกัน เราไปรถหกล้อนะ เราจองรถหกล้อไป แต่ครั้งก่อนๆที่เราไปลงพื้นที่กัน เราก็จะไปรถตู้นะ แต่ว่าครั้งนี้จองรถไม่ทันนะ อาจารย์ว่าจองรถไม่ทัน ก็เลยได้ไปรถหกล้อกัน ก็การเดินทางก็อย่างภาพแรกเลยนะครับ นั่งรถกันประมาณ อันนี้ช่วงเวลาแดดออกประมาณเจ็ดโมง เพราะว่าเวลาออกมาแรกๆเนี่ยก็ทำท่าเหมือนฝนจะตกอยู่ละ รถหกล้อเนี่ยมันก็มันโยกแรงนะข้างหลังอะ ข้างหน้ามันจะไม่ค่อยโยกไง พอนั่งไปเรื่อยๆนะ บางคนก็รู้สึกว่าเมาเมาละ รู้สึกว่าเหมือนมันจะอ้วกอะ กว่าจะถึงแล้วระยะทางมันก็ไกลด้วย ไปถึงท่าเรือก็ ผมก็เพิ่งเคยขึ้นเรือครั้งแรกอะนะ ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ไม่รู้คนอื่นจะอาจจะเคยขึ้นเรือมาก่อนแล้วก็ได้ แต่ผมเพิ่งเคยขึ้นคือเรือครั้งแรกนะครับ ก็พอไปถึงท่าเรือก็เห็นคนเยอะแยะนะ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่จะข้ามเรือไปเกาะลิบง พอทีนี้เราก็ถ่ายรูปกันนิดหน่อย แล้วก็ขึ้นเรือ พอขึ้นเรือไปถึงนั่งเรือออกมาท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งนะ เพราะว่าฟ้าก็สวยดี ดูท่าฝนจะไม่ตก เพราะว่าช่วงที่เราไปเนี่ยช่วงพายุเข้าพอดีไง พอเรือออกนะก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เพราะไม่ได้ตื่นเต้นสักเท่าไหร่ละ บางคนก็อาจจะตื่นเต้นนะนะ ตอนนั่งเรือออกมานะครับ บรรยากาศรอบๆก็เห็นเกาะเห็นทะเลนะครับ แล้วขับเรือผ่านก็สวยดีนะ แล้วก็นี่เลยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนอาจารย์ดอกเตอร์นันทิดาสุธรรมวงศ์นะครับ คนพาเราไป ก็เห็นถ่ายรูปอาจารย์มานะครับ ก็เก๊กๆแหละดูออก นี่ต่อไปก็นั่งเรือไปเรื่อยๆพอนั่งไปสักพักนะครับ เพื่อนก็เริ่มทำสีหน้าไม่ดีแล้ว เพราะว่าเริ่มจะเมาเรือกันละในเรือเนี่ยก็โยกบ่อยนะครับพอเห็นเพื่อนทำท่าไม่ดีก็เนี่ยไปนั่งหน้าเรือแล้ว นั่งหน้าเรือเนี่ยไม่ได้ไปนั่งชมวิวนะครับ นั่งรออ้วก แล้วก็พอคนอ้วกคนหนึ่งก็ตามกันมานะครับ ว่าอ้วกตามๆกัน ประมาณ สามสี่ คนแหละ ก็ขึ้นไปอ้วกหน้าเรือกัน อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายของ ลูกเสือสามัญนะครับ นี่คือผู้รอดชีวิตนะครับ ไม่อ้วกนะไม่อ้วก นั่งอยู่ข้างหลังเรือ พอถึง จุดหนึ่งอาจารย์ก็เตรียมตัว อาจารย์ก็เตรียมตัวเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเตรียมชุดว่าจะไปดำน้ำดูปะการัง สรุปว่าดูไม่ได้ปะการังมันมองไม่เห็น น้ำมันขุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ตัดสินใจว่าจะขึ้นฝั่งไปกินข้าวกินอะไรกันก่อน ครับ พอจอดเรือข้างฝั่งแล้วก็ขนของลง ขนข้าวขนน้ำลงนะครับ แล้วก็ขึ้นไปก็ไปนั่งกินข้าวกันกับข้าวที่กินก็มีไข่ต้ม ผัดกะเพรา รสชาติก็กินได้นะ แล้วก็นั่งกินไปก็ปูเสฉวนก็เดินขึ้นมาไต่ขานะ ก็ พอกินเสร็จนะครับ อาจารย์ก็ให้ไปเล่นน้ำประมาณครึ่งชั่วโมง ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน ครับ บางคนก็ลงไปเล่นน้ำใส่เสื้อชูชีพ ใส่สน็อกเกิล บินโดรนถ่ายรูปกันครับ บางคนว่ายน้ำไม่เป็นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กสิ่งแวดล้อมมอทักษิณเนี่ยว่ายน้ำกันไม่เป็น มีว่ายน้ำเป็นกันแค่คนสองคนเท่านั้นเอง อาจารย์ก็ลงไปเล่นด้วย ข้างใต้น้ำเนี่ยเห็นชัดหมดเลยนะครับผม เห็นชัดเจนสิ่งที่เห็นอย่างแรกเลยก็คือ น้ำครับ น้ำขุ่น <laughs> เล่นอะไรกันเสร็จแล้วก็เตรียมตัว จะเดินทางต่อนะครับ ที่ต่อไปที่เราไปก็คือเป็นหอคอยที่ เขาดูพยูนดูเต่านะครับ พอถึงแล้วแล้วก็ขนของลง เพราะว่าเขาก็จะมาส่งเราแค่นี้ แล้วเราก็จะขึ้นไป พักที่ฝั่งนู้น แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนสุดของหอคอยนะกะว่าจะมาดูพยูนดูเต่านี่แหละ แต่ว่าช่วงนี้เขาบอกว่ามันไม่ค่อยมีไง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกพยูนเต่าหรืออะไรพวกเนี้ยมันไปไหนกัน มีที่เห็นก็คือมีเห็นเรือเห็นเกาะบรรยากาศรอบๆมานะ ทีเนี้ยพอเราดูข้างบนเพื่อรอน้ำลงนะครับ เราก็มาดูที่ข้างๆของหอคอยนะครับ พอน้ำลงก็จะเห็นก็จะเห็นหอยนางรมเห็นปูเดินดูนะว่ามีสัตว์อะไรบ้างครับ ส่วนนี้ก็เป็นดอกไม้ทะเลนะครับ พี่เดือนบอกว่าเป็นดอกไม้ทะเล ต่อไปก็พอเราเดินไปเรื่อยๆนะ พอน้ำลงเต็มที่แล้วก็เดินลงไปที่ ฝั่งทะเลนะครับ ที่ฝั่งทะเลก็จะมีพวกสัตว์บางชนิดก็ไม่เคยเจอนะ ผมก็เคยเจอครั้งแรก มันก็จะมีพวกปูพวกหอยอะไรพวกเนี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นปู ผมรู้ว่าปู แต่ผมไม่รู้ว่าปูอะไร อันนี้ก็ปูอยู่ในรูเหมือนกัน อันนี้เป็นหอย หอย หอยตัวเนี้ยเจอเยอะนะครับ มีเยอะมากเลยตามทางที่เราเดินลงไปดูอะครับ ส่วนนี้คือผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ เพราะว่าสัตว์อะไรประหลาดประหลาด ผมก็ ถ่ายไว้หมดนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ต้นนี้เป็น อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมสรุปว่าผมไม่รู้อะไรสักอย่าง เรียกว่าไปชมความสวยงาม ตอนนี้จะเป็นสาหร่ายนะครับ พี่เดือนเห็นพี่เดือนบอกว่าเป็นพวกจำพวกสาหร่ายนะ พอเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นหญ้าทะเล อันนี้ก็จะเป็นหญ้าคาทะเลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำพวก หญ้าชะเงาครับ หญ้าชะเงา แล้วก็มีหอย หอยที่ผมบอกว่ามีเยอะๆ มีหลายตัวเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นหญ้าใบมะกรูดครับ หญ้าใบมะกรูด ต่อไปก็เป็นผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่มาให้ความรู้เล่าเกี่ยวกับหญ้าทะเล เล่าถึงว่าที่เมื่อก่อนเหตุการณ์พายุน้องมาเรียมนะครับ ว่าเราเลี้ยงน้องมาเรียมยังไง สถานที่ที่เฝ้าติดตามมาเรียม พอเสร็จทีเนี้ยเราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะ เราก็จะเห็นว่า หญ้าทะเลเนี่ยมันต้นมันเหลืองนะ แล้วก็ ตายด้วย ต้นเหลืองตาย เพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่าเขามาทิ้งตะกอนเลนนะครับ แล้วทีเนี้ยคลื่นมันก็ซัดเลนขึ้นมาไง แล้วก็ทำให้หญ้าทะเลพวกเนี้ยตายนะครับ จะเห็นว่าต้นมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็ใบหายหมดเลย สิ่งที่เจอก็จะเป็นขยะนะ ขยะที่ ขยะที่ลอยมาตามทะเลครับ พอน้ำลงมันก็เราก็จะเห็นขยะที่เกยตื้น ครับ อันนี้ก็เป็นขยะมาจากประเทศไทยนะ ประเทศไทย ผมเห็นโลโก้ ผมเห็น ตัวอักษรภาษาไทยนะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อถุงเชือกหรือว่าอวนอะไรสักอย่างนะครับ คล้ายๆกับถุงใส่ หอยใส่อะไร ดูเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วต่อไปแล้วก็เดินลงทะเลไปเรื่อยๆนะครับ เห็นผมได้ยินเสียงมีคนบอกว่าเห็นพายูนเห็นพายูนนะ ผมก็กำลังเดินกลับแล้วตอนนั้นแหละ จะกลับขึ้นฝั่งแล้ว ทีเนี้ยได้ยินเสียงคนแล้ว ผมก็วิ่งมาแต่ไกลเลย นะครับ เรียกว่าเห็นพายูน เขาบอกว่าเห็นพายูนอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น เออ ผมก็ตามลงไปดูไง ตอนนั้นผมวิ่งกลับเดินกลับถึงฝั่งแล้วอ่ะ ก็เลยวิ่งกลับมาไง กะว่าจะได้เห็นพายูน ผมนึกว่าพายูนขึ้นมาหาจน หาลูบหัวได้แล้วอ่ะ ผมก็เลยวิ่งมา แต่ว่า ไม่เห็นนะ ผมก็ไม่เห็น ครับ พอเรา ดูอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็เตรียมขึ้นฝั่งกัน เพราะว่า คนอื่นก็เหนื่อยๆกันมากแล้ว อยากจะเข้าที่พักกันนะ ก็พักห้องละสองคนก็ ก็พอได้นะ ผมว่าก็พอได้ แต่ว่าติดเรื่องปลั๊กไฟนิดนึง ว่าปลั๊กไฟที่เข้าไปใช้เนี่ยมันแบบเหมือนเหมือนไฟมันโวลต์ต่ำหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะผมว่า เนี่ยแล้วก็ปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟยุคเก่าแล้วผมว่า <laughs> เพราะว่าน่าจะเป็นปลั๊กไฟยุคเก่าอะนะ มีมันไม่มีสามรูอ่ะ มันไม่ใช่สามรูอ่ะมันเป็นปลั๊กไฟสองรูอันเก่าอ่ะแล้วทีเนี้ยสายชาร์จโทรศัพท์อ่ะผมมันชาร์จไม่ได้ ผมไปเสียบชาร์จแล้วไฟมันไม่เข้าอ่ะ แต่ว่าทีวีอะไรก็เปิดติดนะ ทีวีหรือว่าพัดลมแล้วก็เปิดติดปกตินะ พอเราอาบน้ำ อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกินข้าวกัน เตรียมของเตรียมอะไรของที่เราเตรียมมาก็จะมีบาร์บีคิวนะทำโดยวิศวกรนะครับคนภาคเองนะครับผม ทำโดยผมเองนะนะครับก็ กับข้าวกับข้าวที่เขาทำให้ก็จะมีเอ่อหมึกผัดดำมี แกงส้มเอ่ออะไรนะจำไม่ได้ผมว่าจำไม่ได้นะก็พอกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วก็เอาบาร์บีคิวมาย่างเอาไปให้อาจารย์กินนะอาจารย์ก็อร่อยแหละผมรู้อะนะพอกินเสร็จอะไรก็เราก็มาแบบมันก็มาพูดคุยอะไรกันอย่างเงี้ยพี่เดือนนะพี่เดือนพี่เดือนเนี่ยให้จะให้ความรู้เกี่ยวกับหญ้าทะเลนะแล้วก็มานั่งล้อมวงกันหญ้าทะเลเนี่ยชนิดอะไรบ้างที่เกาะลิบงสอนพวกเราจำแนกชนิดของหญ้าทะเลนะครับเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยอาจารย์จะมีสอบควิซด้วยทีเนี้ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับหญ้าทะเลอะไรกันต่างๆก็แยกย้ายกันไปนอนนะครับที่นอนก็ผ้าห่มบางไปนิดนะผ้าห่มบางแล้วก็รู้สึกพอนอนเนี่ยก็เอาหนาวนิดนึงนะ ก็แต่ก็ช่วยได้แหละ <laughs> แต่พอมาเห็นห้องผู้หญิงเนี่ยผ้าห่มหนามาก ห้องห้องผู้ชายเนี่ยผ้าห่มบางนะ ผมนึกว่าผ้าคลุมโต๊ะ แล้วก็พอวันรุ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไปกินข้าวเช้ากันที่ เหมือนกับเป็นร้านกาแฟหรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นบ้านของใครหรือว่าที่ของใคร ก็กับข้าวที่กินก็มีผัดเผ็ดปลาหมึกแต่ว่าเผ็ดนะผัด ปลาหมึก ใช่ปลาหมึกเรากินแต่ปลาหมึกแล้วก็ไข่ต้มนะกับไข่ต้มอร่อยนะผมว่าอร่อยแต่ว่าเผ็ดไปเผ็ดมากกินไปน้ำตาแทบไหลอ่ะแล้วก็พอกินอะไรกันเสร็จก็ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะชื่อพี่อะไรผมจำไม่ได้นะครับ เขามาเล่าเกี่ยวกับช่วงที่เขา เลี้ยงดูน้องมาเรียมอะครับมาเล่าให้ว่าน้องความเป็นมาเป็นยังไงเพราะว่าน้องมาเรียมแรกๆเนี่ยก็เราเขาก็เขาก็บอกว่า เขาให้นมนะครับให้นมน้องมาเรียมเนี่ยกินนมครั้งละประมาณ สามถึงสี่ ลิตรเลยนะครับแล้วก็หญ้าทะเลก็จะเป็นการบดบดบดให้น้องมาเรียมกินแล้วก็เขาเล่าถึงแล้วก็พี่เขาเล่าถึงข้างนอกนะที่เขาเข้ามาทิ้ง ตะกอนเลนลงทะเลอะครับเวลาผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มมีผลกระทบนะหญ้าทะเลก็ เริ่มตายเริ่มตายเรื่อยๆแล้วทีเนี้ย ก็มีจัดประชุมกันนะครับทำข้อตกลงกันครับว่า เวลาจะมาติดต่อหรืออะไรเนี่ยต้องประสานชาวบ้าน หรือว่า ผ่านชุมชนก่อนครับทำข้อตกลงกับชุมชนก่อนเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เขามาทิ้งตะกอนเลนน่ะเขาไม่ได้ประสานกับชุมชนหรือว่าไม่ได้ติดต่ออะไรนะครับ พอเสร็จทีเนี้ยเราก็แยกย้ายกันไปใช่ไหมครับ แล้วก็สถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือที่ฝั่งทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะครับจากแรกเลยก็ ควิดกันก่อนเราควิดกันก่อนเรื่องหญ้าทะเลเนี่ยเตรียมกันไว้เมื่อคืนครับ อาจารย์ก็เตรียมหญ้าทะเลไว้ที่ตกลงกันไว้เมื่อคืนนะครับ ว่าจะมีการควิดกันเกิดขึ้นตอนเช้า นะครับ พอเสร็จทีเนี้ยก็ เตรียมตัว ใส่ชูชีพใส่สน็อกเกิลการลงทะเลไปเล่นน้ำ ที่ต่อไปที่เราไปก็จะเป็น จุดที่ ทำการดูแลน้องมาเรียมนะครับ แต่ว่าตรงนั้นก็ล้างไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีคนอยู่แล้ว ก็เคยเป็น เป็นสถานที่ที่หนึ่งนะที่ ดูแลน้องมาเรียมนะครับ ก็พอเสร็จที่เนี้ยแล้วก็ ไปชมถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน แล้วก็เดินทางกลับนะครับ จะเป็น ชุมชนนะครับ ก็ทางชุมชนเขาน่ารักนะครับ ผมว่าสิ่งที่อยากบอกกับคนที่มาดูงานนะครับ เวลาไปเนี่ยอย่าไปรถหกล้อนะครับ <laughs> ถ้าไปรถหกล้อเนี่ย จะรู้สึกอะ เหมือนจะอ้วกครับ ต้องไปรถดีๆนะ ไปรถไปรถตู้หรืออะไรแบบนั้นแหละ สิ่งที่อยากจะบอกกับคนที่มาดูงานนะครับ ก็จะคงจะเป็นประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนรายวิชานะครับ การได้ไปลงพื้นที่อะไรแบบนี้ก็เป็นสร้างประสบการณ์อย่างหนึ่งนะ ผมเองก็ไม่เคยไปที่แบบนี้เหมือนกัน แต่นี่ก็เป็นการเดินทางที่สนุกนะ ก็ท้าทายดีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ